สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่ หกหนึ่งเก้า นะคะพี่ๆขาหกหนึ่งเก้า ประจำเย็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ หนึ่งชุด สี่สิบ รายการ เปิดรายการละ สองร้อย บาททุกองค์ สอง องค์ สามร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ สนใจ อ่า สนใจรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ ศูนย์เก้าเก้า ค่ะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสอง ค่ะ ห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์ นะคะ พี่ๆค่ะ โทรทักไลน์ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ หนึ่งวันมาสองรอบ รอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะคะ เหรียญหลวงปู่แสนรุ่นแสนสถานนะคะพี่ขาวัดบ้านหนองจิก ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สองร้อย บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ขา ด้านหลังปีพศสองพันห้าร้อยห้าค่ะ สองร้อย บาทค่ะพี่ขา สององค์สามร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ สามเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรพิจิตรค่ะ เป็นเหรียญหล่อสามเหลี่ยมนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ สองร้อย บาทค่ะพี่ขา สององค์สามร้อย บาทค่ะ รายการที่สี่เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระมาพร้อมกล่องค่ะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะพี่ขามาพร้อมกล่องนะคะ สองร้อย บาทนะพี่นะ สององค์สามร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่สี่กับรายการที่ห้าน้องราพีได้มาคู่กันนะคะพี่ขา อันนี้รายการที่สี่นะคะ ห้าเป็นพ่อเปิ่นค่ะพี่ขา มาพร้อมกล่องแบบนี้ค่ะ สองร้อย บาทนะคะ สององค์สามร้อย บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ ส่งฟรีมีปลายทาง ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆขาสองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะเก่าสวยค่ะ รายการที่หกค่ะเป็นพระนาคปกค่ะ ฝั่งเม็ดพลอยด้วยค่ะพี่ขา มาในเลี่ยมนะคะ สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทค่ะ เจ็ดเป็นเหรียญจตุคาม รามเทพนะคะพี่ขาเท้าจตุคามเท้ารามเทพตอกโค้ดค่ะด้านหลังจะเป็นพระพุทธนะคะ สองร้อยบาทค่ะพี่ขาสององค์สามร้อยบาทค่ะรายการที่แปดค่ะเป็นเหรียญทรงผนวดรัชกาลที่เก้านะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยแปดค่ะ สองร้อยบาทนะคะพี่ขาสององค์สามร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงอ่า เหรียญหน้าเหรียญหน้าเด็กครูบาบุญชุ่มนะคะพี่ขา เนี่ย วัดบ้านค่ายจังหวัดเชียงรายนะคะสองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเป็นเหรียญหล่อนางกวักค่ะมาในเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะพี่ขา สองร้อยบาทนะคะสององค์สามร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะเป็นเหรียญแม่ยะโมค่ะ ท้าวสุรนารีปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดค่ะสองร้อยบาทค่ะ สิบสองค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่ออุบลรุ่นแรกค่ะ เหรียญหลวงพ่ออุบลรุ่นแรกนะคะพี่ขาวัดหนองบัวปีสองหนึ่งนะคะ สองร้อยบาทค่ะสององค์สามร้อยบาทค่ะสิบสามค่ะพี่ขาจะเป็นขุนแผนทาทองค่ะ ด้านหลังมีรอยจานมียันแบบนี้ค่ะ สองร้อยบาทนะคะสององค์สามร้อยบาทค่ะสิบสี่เหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ วัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่ขาสองร้อยบาทนะคะ สิบห้าค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่หงค่ะตอกโค้ดนะคะ ด้านหลังค่ะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สิบหกค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะพี่พี่ขาเก่าสวยนะคะสองร้อยบาทเท่านั้นจะสององค์สามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะ สิบเจ็ดค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างค่ะเหรียญอายุครบเก้าสิบปีหลวงพ่อสว่างค่ะพี่ขา ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทค่ะ สิบแปด หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะพี่ขาด้านหลังค่ะ นครปฐม สองร้อย บาทค่ะ สององค์ สามร้อย บาทนะพี่นะ สิบเก้า เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขามาในเลี่ยมแบบนี้ค่ะ ปิดตามาในเลี่ยมค่ะพี่ขา สองร้อย บาทนะคะ สององค์ สามร้อย บาทค่ะ ยี่สิบ ค่ะพี่ขาจะเป็นพระปิดตาเก่า เนื้อทองผสมเก่าด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ สองร้อย บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า สององค์ สามร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ยี่สิบเอ็ด เป็นพระผงวัดปากน้ำค่ะ ด้านหลังยันชัดเจนค่ะพี่ขา สองร้อย บาทนะคะ สององค์ สามร้อย บาทค่ะ ยี่สิบสอง นะคะพี่พี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพี่ขาฉลองอายุครบ เก้าสิบแปด ปีนะคะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สองร้อย บาทค่ะ สององค์ สามร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ยี่สิบสาม พระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ขา หลวงพ่อปานเนื้อหาเก่าๆเป็นเนื้อดินอุดผงด้านบนค่ะ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะพี่พี่ขา ยี่สิบสี่ เป็นขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งนะคะ ด้านหลังค่ะ สองร้อย บาทค่ะพี่ขา สององค์ สามร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ยี่สิบห้า ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่ผาดค่ะ เหรียญหลวงปู่ผาดรุ่นสร้างเจดีย์นะคะพี่ขาวัดบ้านกรวดนะคะ เก่าสวยค่ะ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทค่ะ ยี่สิบหก ค่ะพี่ขา ยี่สิบหก จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี่ช้างค่ะพี่ขา รุ่นกำแพงเงินนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะพี่ขา สองร้อย บาทนะคะ สององค์ สามร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดค่ะ เหรียญเจริญพรหลวงพ่อพัดนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะพี่นะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ สองร้อย บาทค่ะ ยี่สิบแปด ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะพี่ขาของหลวงพ่อไฉนนะคะ วัดสงปรีดีนะคะพี่ขา สองร้อย บาทค่ะพี่ขา สององค์ สามร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ มาในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นพระกิ่งค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นพระกิ่งเนื้อทองผสมเก่าแบบนี้ค่ะ สองร้อย บาทนะพี่นะมาในเลี่ยมค่ะพี่ขาสององค์สามร้อยบาทค่ะสามสิบจะเป็นรูปหล่อพระพุทธนะคะพี่ขา รูปหล่อพระพุทธบารมีนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะพี่ขาของหลวงพ่อโกศลนะคะ เก่าสวยค่ะพี่ขา สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะสององค์สามร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ สามสิบเอ็ดหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทค่ะสามสิบสองเป็นพระยอดธงค่ะเนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ะมาในเลี่ยมค่ะ สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะพี่พี่ขาสามสิบสามเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานสองร้อยบาทค่ะ สามสิบสี่ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออ่าหลวงปู่คร่ำรุ่นแรกค่ะ เหรียญหลวงปู่คร่ำวัดวังว่าจังหวัดระยองรุ่นแรกนะคะพี่ขาสองร้อยบาทนะคะสององค์สามร้อยบาทค่ะสามสิบห้าค่ะพี่ขา หลวงปู่ค่ำค่ะ วัดวังว่านะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นเหรียญลงยานะคะ ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบค่ะพี่ขา วัดวังว่าจังหวัดระยองนะคะพี่ขาได้มาคู่กันนะพี่นะสามสิบหกค่ะพี่ขาเป็นพระหูยานนะคะพี่ขา พระหูยานเนื้อชินเก่ามาในเลี่ยมค่ะ สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทค่ะ สามสิบเจ็ดเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ รุ่นแรกสิทธิ์ทอสร้างถวายปีศูนย์เจ็ดนะคะ สองร้อยบาทค่ะ สามสิบแปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อภูมินะคะพี่ขาวัดหลุมข้าวนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะสามสิบเก้านะคะพี่ขาเป็นเหรียญฉลุพระพุทธชินราชค่ะสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดค่ะพี่ขา สองร้อยบาทค่ะสององค์สามร้อยบาทค่ะสี่สิบเหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่ขาปีสองหนึ่งค่ะสองร้อยบาทนะคะ โอเคจ้ะพี่จ๋าน้องระพีลงครบแล้วนะคะพี่พี่ชอบรายการไหนโทรทักไลน์ได้เลยจ้ะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ